สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาวไก่ชนทุกท่านนะครับก็ วันนี้นะครับ มีของเด็ดมาฝาก เพื่อนๆนะครับ ก็ ไก่พร้อมผสมนะครับวันนี้จัดแพ็คคู่ให้นะครับ นะครับตัวผู้นี่เป็นหลานรอนนี่นะครับ ตัวผู้เป็นหลานรอนนี่นะ นี่นะครับ ไก่ลอยใหญ่นะครับตอนนี้ก็อยู่สองประมาณสองแปดนะครับ ไก่หกเจ็ดเดือนนะครับเนี่ย ไปได้เยอะเลยนะครับน่าจะ สามโลผ่านนะครับ ลอยใหญ่นะครับ ก็เอามาจัดคู่ผสมให้เพื่อนๆนะครับ ชื่นชอบในสายเลือดมังกรนะครับ ตัวนี้เป็นหลานรอนนี่นะครับส่วนตัวเมียนะครับเนี่ยจัดคู่ผสมตัวเมียเป็น อ่า หลานแดงหล่อนะครับ คิดจัดนะครับ เปียวขนมากนะครับพร้อมผสมนะครับตัวนี้ก็เอาไปเข้าคู่กันได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยนะตัวนี้ใหญ่เหมือน เหมือนไหมครับเหมือนรอนนี่ไหม นะครับลูกค้าท่านไหน อ่าเคยเห็นเจ้ารอนนี่นะนี่นะครับ สวย รอยใหญ่นะครับตอนนี้ก็สองแปดนะครับ น่าจะสามโลผ่านนะครับ น่าจะหาคู่ยากนะครับก็ เอาไปทำ ทำสายนะครับ จัดคู่ผสมให้แล้วนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจรีบเลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้า แปด แปดนะครับ ไอ ดี ไลน์เพื่อนๆด้วยเบอร์นะครับผม สวยๆนะครับ สนใจทักมาครับขอบคุณมากครับ